สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ กับช่อง YouTube คนทำงาน เอช อาร์ กับประกันสังคม วันนี้คนทำงาน เอช อาร์ กับประกันสังคม ก็จะได้มาแชร์ เกี่ยวกับปัญหาการลาออก ปัญหาการลาออกมีทุกๆองค์กรนะครับ หากเป็นองค์กรใหญ่ ปัญหาการลาออกก็อาจจะเยอะหน่อย หากเป็นองค์กรเล็กปัญหาการลาออกก็จะเล็กลงตามขนาดองค์กร คนทำงาน เอช อาร์ จะต้องเจอปัญหานี้นะครับ ซึ่งปัญหาการลาออก ขอแบ่งแยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่ควรจะรักษาพนักงานกลุ่มนี้ไว้ ควรจะดึงไว้ ซึ่งกลุ่มนี้อาจจะได้แก่พนักงานที่มี skill มีทักษะ มีความสามารถ มีทักษะเฉพาะด้าน หากปล่อยให้คนกลุ่มนี้ หากปล่อยให้พนักงานกลุ่มนี้ออกไป จะทำให้องค์กรเสียเวลาสอนคนใหม่ ถึงแม้ว่าคนกลุ่มนี้จะมีปัญหากับสภาพแวดล้อมกับองค์กร กับคนในองค์กร กับหัวหน้างานก็ตาม เราจะต้องรักษาพนักงานกลุ่มนี้ไว้ ซึ่งหากขาดพนักงานกลุ่มนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องรักษา หากรับพนักงานใหม่เข้ามา ทดแทนพนักงานกลุ่มนี้ที่เราไม่รักษา ปัญหาที่ตามมานะครับก็คือการสอนงานกับพนักงานใหม่อาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างมาก หรือหากรับพนักงานคนใหม่เข้ามา เงินเดือนอาจจะมากกว่าพนักงานของเราที่เรารักษาไว้ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มพนักงาน ที่ทำงานแบบไม่มีประสิทธิภาพ ที่ทำงานแบบลวกๆ ทำงานแบบวันๆ ทำงานแบบเอาตัวรอดนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้หากพนักงานมาขอเอกสารใบลาออก ไม่ต้องลังเล เพราะว่าพนักงานกลุ่มนี้ อยู่ไปก็ทำให้องค์กรไม่มีประสิทธิผล ไม่มีคุณภาพ ยกตัวอย่างเช่น พนักงานที่มาทำงาน สายบ่อยๆ พนักงานที่ลาหยุดงานบ่อยๆ พนักงานที่ลาป่วยบ่อยๆ พนักงานกลุ่มนี้ หากเข้ามาเขียนใบลาออก ก็ให้ออกเลย และกลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มพนักงานที่มักจะเรียกร้องความสนใจ เรียกร้องขอเงินเดือนเพิ่ม มักคิดว่าองค์กร มักคิดว่าบริษัท ให้ความสำคัญเขา หากขาดเขา องค์กรจะไปต่อไม่ได้ ซึ่งพนักงานกลุ่มนี้เป็นพนักงานที่ทัศนคติไม่ค่อยดีนะฮะ เป็นพนักงานที่เรียกร้องความสนใจ คนกลุ่มนี้ ท่านลองคิดดู ถึงเก่งขนาดไหน แต่มีทัศนคติไม่ดีต่อองค์กร ไม่ดีต่อบริษัท ท่านก็ลองคิดดู อะไรจะเกิดขึ้นกับองค์กรในอนาคตนะฮะ โดยสรุปแล้ว พนักงานที่ควรรักษาไว้ก็คือประเภทที่หนึ่ง เป็นกลุ่มคนที่มีทักษะมี skill นะครับ เป็นคนที่มีความชำนาญเฉพาะด้าน หากสูญเสียพนักงานไป หากพนักงานกลุ่มนี้ลาออกไป จะทำให้องค์กรเสียเวลาในการสอนงาน อาจจะทำให้องค์กรมีคอสเพิ่มสูงขึ้น เพราะว่าจ้างพนักงานใหม่เข้ามา เงินเดือนสูงกว่าพนักงานเก่า พนักงานกลุ่มนี้จะต้องรักษาไว้นะฮะ หวังว่าน่าจะเป็นปัญหากับหลายๆองค์กรนะฮะ อันนี้คือเรามาแชร์กัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube คนทำงาน เอช อาร์ กับประกันสังคมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ